หาภาระการทำความเย็นของโรงพยาบาลครับ อันดับแรกให้หาความร้อนจากมนุษย์และอุปกรณ์ครับ มีผู้ป่วยอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนครับ มีอัตราการปรับความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ต่อคนครับ เอา เจ็ดร้อยห้าสิบ มาคูณ หนึ่งร้อยสิบ ครับ จะได้ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ และมีความร้อนจากหลอด แอล อี ดี ครับ จะมีสมการนี่ครับ จากหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ กำลังไฟฟ้าคูณด้วยชั่วโมงหารด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คูณด้วยจำนวนหลอดครับ กำลังไฟฟ้าก็คือ สิบแปด วัตต์ครับ ให้มา สิบแปด วัตต์ครับ คูณด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ใช้ในโรงพยาบาลครับ หารด้วย ยี่สิบสี่ ครับ คูณด้วยจำนวนหลอดครับ ห้าร้อย หลอดครับ จะได้ออกมาเป็น เก้าพัน วัตต์ครับ และจะมีความร้อนจากคอมพิวเตอร์ครับ จำนวนชุด ห้าสิบ ชุดครับ เนี่ยครับ จำนวน ห้าสิบ ชุดครับ คอมพิวเตอร์ จะตกชุดละประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ก็เลยเอา ห้าสิบ มาคูณกับ สองร้อยห้าสิบ ครับ จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย วัตต์ครับ รวมความร้อนที่ได้จากมนุษย์และอุปกรณ์ครับ เอา แปดหมื่นสองพัน วัตต์ครับ ที่ได้ครับ จากตัวแรกครับ มาบวกกับ เก้าพัน จากหลอด แอล อี ดี ครับ มาบวกกับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จากคอมพิวเตอร์ครับ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งแสนสี่พัน วัตต์ครับ ต่อมาคำนวณความร้อนจากผนังโปร่งแสงครับ พื้นที่กระจกด้านหน้าครับ ก็คือ สามร้อย ตารางเมตรครับ มีหน้าต่างคิดเป็นพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ด้านหน้าครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของก็คือคูณครับ ก็คือคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็เลยเอา สามร้อย คูณกับ สี่สิบ ครับ เปอร์เซ็นต์หารด้วยร้อยครับ ผมก็เลยตัดศูนย์ ตัดศูนย์ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรครับ แล้วก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์ครับ ที่เขาให้มาก็คือ ศูนย์จุดสองหกแปด วัตต์ต่อเมตร คูณ คูณด้วยค่า K ครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิภายนอกกับอุณหภูมิภายในครับ อุณหภูมิภายนอกก็คือ สี่สิบ องศาครับ แล้วก็อุณหภูมิภายในโรงพยาบาล จะปรับที่อุณหภูมิที่ ยี่สิบสี่ องศาครับ ผมก็เลยนำมาหาผลต่างอุณหภูมิระหว่างอุณหภูมิภายนอกกับอุณหภูมิภายในครับ ผมก็เลยเอา สี่สิบ มาลบกับ ยี่สิบสี่ ครับ ก็จะได้ สิบหก องศาครับ ผลต่างก็คือ สิบหก ครับ แล้วก็คำนวณความร้อนที่ผ่านกระจกครับ ผมเอาสูตรเอาสมการมาจากหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับ A คูณด้วย U คูณด้วย เดลต้า T ครับ A ก็คือพื้นที่ผิวครับ U ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ครับ เดลต้า T ก็คือผลต่างระหว่างภายนอกกับภายในครับ นี่ครับที่ผมหาได้ ผมก็เลยเอาแทนเลขเข้าไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ พื้นที่ผิวครับ เนี่ยครับ ก็เลยแทนเลขเข้าไปครับ U ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ครับ แล้วก็ผลต่างอุณหภูมิก็คือ สิบหก ครับ ก็จะได้ ห้าร้อยสิบสี่จุดห้าหก วัตต์ครับ ต่อมาหาความร้อนตัวที่สามครับ ความร้อนจากผนังทึบแสงครับ หาจากอาคารด้านหน้าครับ อาคารด้านหน้า เนี่ยครับ ด้านหน้ามีพื้นที่ สามร้อย ตารางเมตรครับ มีหน้าต่างที่เป็นพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็เลยเอาหกสิบ มาคูณกับ สามร้อย ครับ เปอร์เซ็นต์หารด้วยร้อยครับ ผมก็ตัดศูนย์ตัดศูนย์ก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรครับ ให้ค่า U คือค่าสัมประสิทธิ์มาครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ศูนย์ วัตต์ครับ ต่อมาหาพื้นที่ด้านหลังครับ พื้นที่ด้านหลัง เนี่ยครับ พื้นที่ด้านหลัง ส่วนพื้นที่ด้านหลังครับ มีพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ มีหน้าต่างคิดเป็นพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็เลยเอา สองร้อยห้าสิบ มาคูณกับ ห้าสิบ ครับ เปอร์เซ็นต์หารด้วยร้อยครับ ผมก็ตัดศูนย์ตัดศูนย์ตัดศูนย์ครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรครับ U คือค่าสัมประสิทธิ์ครับ ให้มาเท่ากันครับ คือ ศูนย์จุดห้าสี่ศูนย์ ครับ แล้วก็พื้นที่พื้นที่รวมครับ ด้านข้างกับด้านบนครับ ที่เขาให้มาครับ ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรครับ ผมก็เลยใส่ สองร้อยเจ็ดสิบ ไปครับ ค่า U ให้มาเท่ากันครับ คือ ศูนย์จุดห้าสี่ศูนย์ ครับ อุณหภูมิภายนอกกับภายในครับ อุณหภูมิภายนอกให้มา สี่สิบ องศาครับ แล้วก็อุณหภูมิภายในให้มา ยี่สิบสี่ องศาครับ ผมก็เลยนำอุณหภูมิภายนอกกับภายในครับ มาหาผลต่างครับ ก็คือ เดลต้า T ครับ มาหาผลต่างก็ได้ สิบหก องศาครับ ต่อมาผมคำนวณโดยใช้สูตรจากหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับ เนี่ยครับ ความร้อนผ่านผนังทึบแสงครับ เนี่ยครับ ใช้สมการตัวนี้ครับ สมการที่ หกจุดสอง ครับ ก็พื้นที่ด้านหน้าครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ คูณด้วย U คือค่าสัมประสิทธิ์ครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ศูนย์ ครับ คูณด้วยผลต่างครับ ก็คือ เดลต้า T ก็คือ สิบหก ครับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดสอง วัตต์ครับ พื้นที่ด้านหลังครับ A คือพื้นที่ผิวครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ คูณด้วยค่าสัมประสิทธิ์ ศูนย์จุดห้าสี่ ครับ คูณด้วยผลต่างคือ คือ สิบหก ครับ ได้ หนึ่งพันแปดสิบ วัตต์ครับ พื้นที่รวมครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรครับ คูณด้วยค่าสัมประสิทธิ์ครับ คือ ศูนย์จุดห้าสี่ศูนย์ ครับ คูณด้วย สิบหก ก็คือผลต่าง ของอุณหภูมิภายนอกกับภายในครับ ก็ได้ สองพันสามร้อยสามสิบสองจุดแปด ครับ รวมความร้อนที่ได้จากผนังทึบแสงครับ ก็คือเอาสามตัวนี้มารวมกันครับ ก็จะได้ สี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด วัตต์ครับคำนวณความร้อนตัวที่สี่ครับ จากอัตรารั่วไหลภายนอกครับ เอช หนึ่ง เอช สอง ครับ เอช หนึ่ง ผมได้ แปดสิบสอง ครับ เอช สอง ผมได้ ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ โลหนึ่ง โลสอง ครับ โลหนึ่ง ผมจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ โลสอง ได้อยู่ ศูนย์จุดแปดหก ครับ เอานำโรหนึ่งเอาหนึ่งมาหาร ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้า กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรครับ โรสอง หนึ่งหาร ศูนย์จุดแปดหก ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งหกสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ นำสองตัวนี้ มาหาค่าเฉลี่ยครับ ก็คือบวกกันแล้วหารสองครับ ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่ง กิโลกรัมลูกบาศก์เมตรครับ ต่อมาหาปริมาตรของอาคารครับ พื้นที่อาคารให้มาที่ สามร้อย ครับ สามร้อย ตารางเมตรครับ มี ห้า ชั้นครับ สูง สิบห้า เมตรครับ จะตกอยู่ที่ชั้นละ สาม เมตรครับ ผมก็เลยนำ สามร้อย มาคูณกับ ห้า คูณ สาม ครับ ได้ สี่พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรครับ ต่อมาหาอัตรารั่วไหลครับ ปริมาตรของอาคารผมได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรครับ ผมก็มาดูตารางที่ หกจุดห้า ครับ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ สี่พันห้าร้อย อยู่ระหว่าง หนึ่งพัน กับ ห้าพัน ครับ ผมประมาณไว้ที่ สี่สิบจุดห้า ครับ มาแปลงเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ เอา สี่สิบจุดห้า หาร หนึ่งพัน ครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ห้า ครับ Q เท่ากับ เอช หนึ่ง ลบ เอช สอง คูณด้วยโรเฉลี่ย คูณด้วยอัตราการไหลครับ เอช หนึ่ง ก็คือ แปดสิบสอง กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ เอช สอง ก็คือ ห้าสิบห้าจุด ห้า กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ บวกคูณด้วยโรเฉลี่ยก็คือ หนึ่งจุด หนึ่งสามหนึ่ง กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ห้า ครับ ก็จะได้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบ วัตต์ครับ หา Q รวมครับ หาความร้อนที่ได้จากมนุษย์และอุปกรณ์ครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน วัตต์ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ความร้อนที่ได้จากผนังโปร่งแสงครับ ก็คือ ห้าร้อยสิบสี่จุดห้าหก วัตต์ครับ ความร้อนที่ได้จากผนังทึบแสงครับ ก็คือ สี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด วัตต์ครับ แล้วก็ความร้อนจากอากาศรั่วไหลครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสิบ วัตต์ครับ นำมาบวกกันครับ ก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสองจุดห้าหก วัตต์ครับ ต่อมานำมาหาค่าตันความเย็นครับ หนึ่งตันความเย็นเท่ากับ สามพันห้าร้อยสิบหกจุดเจ็ด วัตต์ความร้อนครับ นำ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสองจุดห้าหก วัตต์ครับ มาหารกับ สามพันห้าร้อยสิบหกจุดเจ็ด ครับ ก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ตันความเย็นครับ หรือ หรือ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด ตันความเย็นครับ